นี่นะคะ ชิ้นไหนที่เราแกะออกมาได้ก่อนเนี่ย เราเริ่มปอกได้เลยค่ะ เขาจะหลุดล่อนออกมาง่ายมาก เนี่ยค่ะ เพียงเท่านี้เองค่ะ เคล็ดลับ
บ้านเราสตอรี่
สวัสดีค่ะ วันนี้วิจะพามาทำลูกตาลลอยแก้วนะคะ เป็นเมนูของหวานที่ทำง่ายและก็อร่อยมาก ในคลิปนี้วิมีเคล็ดลับการปอกลูกตาลแบบง่ายๆ แล้วก็รวดเร็วมาฝากกันด้วยค่ะ เราจะปอกกันโดยไม่ต้องใช้มีดเลยนะคะ ไปเริ่มทำกันได้เลยค่ะ เคล็ดลับก็คือพอเราซื้อลูกตาลมาเนี่ยค่ะ ให้เรานำไปแช่ช่องฟิตให้แข็งแบบนี้เลยนะคะ มีเกล็ดน้ำแข็งขึ้นมาเลยนะคะ วันนี้วิใช้ในปริมาณ 700 กรัมค่ะ พอได้แบบนี้แล้วเนี่ยให้เราเทน้ำเปล่าอุณหภูมิปกตินะคะ ลงไปได้เลย เทให้ท่วมลูกตาลค่ะ พอเราใส่น้ำเปล่าลงไปแล้วเนี่ยเขาก็จะเริ่มละลายนะคะ สามารถแกะออกมาได้ก็ให้เราแกะเลยค่ะ นี่นะคะ ชิ้นไหนที่เราแกะออกมาได้ก่อนเนี่ย เราเริ่มปอกได้เลยค่ะ เขาจะหลุดล่อนออกมาง่ายมาก เนี่ยค่ะ เพียงเท่านี้เองค่ะ เคล็ดลับคือว่านำไปแช่ช่องฟิตค่ะ ได้ละ1ลูก เขาจะเอี่ยมและหมดจดมากเลยนะคะ แกะต่อไปจนหมดเลยค่ะ ต้องเรียกว่าปอกเนาะ ปอกต่อไปจนหมดเลยค่ะ พอเราปอกเสร็จหมดแล้วก็ให้นำไปล้างน้ำให้สะอาดค่ะ พอล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำมาหั่นได้ทันทีเลยค่ะ เพราะว่าการที่เขายังแข็งๆอยู่มีความเย็นอยู่อย่างเงี้ยนะคะ จะทำให้เราหั่นง่ายค่ะ และข้อดีของการที่เราหั่นตอนที่เขายังมีความแข็งอยู่เนี่ย ก็คือว่าเราจะได้น้ำของตาลที่อยู่ด้านในตรงนี้ไปด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ให้สังเกตดูน้ำตาลเขาจะยังแข็งๆอยู่ค่ะแต่ถ้าเรารอให้น้ำแข็งละลายนะคะ เวลาเราหั่นน่ะ น้ำของตาลตรงนี้ก็จะไหลหายไปหมดค่ะ เราก็จะเสียความหอมหวานของตาลไปนะคะ เพราะฉะนั้นให้หั่นตอนที่เขายังแข็งอย่างนี้เลยค่ะ แต่ถ้าแข็งมากไปเนี่ยจนหั่นไม่เข้าก็รอซะหน่อยนะคะ เนี่ยค่ะ เก็บใส่กะละมังเลย เราก็จะได้ความหวานของน้ำตาลตรงนี้ และส่วนวิธีการเลือกลูกตาลเนี่ยก็อย่าเลือกที่อ่อนเกินไปนะคะ เวลานำมาทำจะเละค่ะแต่ถ้าเลือกแข็งเกินไปเนี่ยก็จะแข็งอีก ให้เราเลือกที่พอดีพอดีนะคะ เวลาทานจะได้อร่อยค่ะ พอหั่นเสร็จหมดแล้วก็ให้เราไปเริ่มต้มกันได้เลยค่ะ ตั้งหม้อไว้นะคะ ใส่น้ำลงไป1ลิตร แล้วก็ใส่ใบเตยมัดลงไป3ใบค่ะ ขยำขยำหน่อยนะคะ กลิ่นเขาจะได้ออก แล้วเราก็รอให้น้ำเดือดขึ้นมาค่ะ พอน้ำเดือดแล้วก็ให้เราใส่ลูกตาลที่เราหั่นไว้ลงไปได้เลยค่ะใช้ไฟกลางค่อนอ่อนนะคะ เขี่ยๆให้เขากระจายหน่อยค่ะ แต่ไม่ต้องคนนะคะ เพราะว่าการคนเนี่ยจะไปส่งเสริมให้ลูกตาลของเราเละค่ะ เราจะต้มเขาไว้แบบนี้เป็นเวลา 10 นาทีเพื่อให้ลูกตาลสุกค่ะ พอลูกตาลสุกแล้วเนี่ยเราจะเก็บไว้ทานได้นานยิ่งขึ้นนะคะ ไม่เสียไวค่ะ ระหว่างที่ต้มนี้ถ้าเขามีฟองขึ้นมาก็ให้เราคอยช้อนออกด้วยนะคะ ช่วงเวลานี้ก็ให้เราจิบกาแฟรอได้ค่ะ รู้สึกกระปี้กระเป๋าขึ้นมาทันทีเลยค่ะ กาแฟเบอร์ดี้ 3 in 1 เข้มข้นเต็มรสชาติมากค่ะ ตอนนี้ครบ 10 นาทีแล้วก็ให้เราตักใบเตยออกมาได้เลยค่ะ อันนี้ก็เป็นฟองที่วิช้อนออกมานะคะ และตอนนี้ในหม้อก็ยังมีฟองอยู่ด้วยนะคะ ช้อนออกให้หมดค่ะ พอช้อนฟองออกหมดแล้วก็ให้เราใส่น้ำตาลทรายลงไป 200 กรัม แล้วเราก็คนค่ะ ไม่ต้องคนมากนะคะ เดี๋ยวลูกตาลจะเละค่ะ คนแค่นี้ก็พอค่ะ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้จนกว่าน้ำตาลจะละลาย ตอนนี้น้ำตาลทรายก็ละลายหมดแล้วนะคะนี่ค่ะ ไม่เหลือเม็ดแล้ว ให้เราปิดแก๊สได้เลยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราทิ้งไว้แบบนี้รอให้เขาเย็นตัวลงสนิทแล้วนำไปแช่ตู้เย็นค่ะ พอแช่ตู้เย็นจนเย็นเจี๊ยบแล้วเนี่ยก็ตักออกมาทานได้เลยนะคะ นี่นะคะ ลูกตาลลอยแก้วของเราเนื้อหนาๆเลยค่ะ ได้เนื้อมากๆ ชิมเลยค่ะ เย็นชื่นใจ ถ้าใครชอบใส่น้ำแข็งก็สามารถใส่ลงไปได้นะคะ แต่ว่าเวลาทำเนี่ยให้เพิ่มน้ำตาลด้วยนะคะ ใส่น้ำแข็งลงไปแล้วจะได้ไม่จืดค่ะ อร่อยมาก ทางบ้านลองไปทำกันดูเลยนะคะ เมนูนี้ทำง่ายมากๆเลยค่ะ สำหรับวันนี้วิต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ